ยิ้มรับคนแซวเปรี้ยวขึ้นน้องปีใหม่แฮปปี้ได้ช่วยแม่แต่งตัวสำหรับแอฟ ทักษอรกับลูกสาวน้องปีใหม่เอวารินเป็นคู่แม่ลูกที่ตัวติดกันแทบตลอดเวลาเลยจริงๆค่ะโดยแฟนคลับจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของคุณแม่กับลูกสาวออกมาบ่อยๆคุณแม่ก็สวยเปล่งประกายส่วนลูกสาวก็น่ารักสดใสมากๆแล้วถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าช่วงหลังๆมานี้แอฟนั้นมักจะออกมาโพสต์อวดความเซ็กซี่ของตัวเองในลุคต่างๆอยู่เสมอบอกเลยค่ะว่าคุณแม่สวยหุ่นดีมากๆโชว์นิดๆหน่อยๆแฟนคลับก็ฮือฮากันแล้วล่าสุดแอฟก็มาออกงานอีเวนต์ก็เลยได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์สื่อถึงเรื่องการแต่งตัวเปรี้ยวๆของตัวเองในช่วงนี้อีกทั้งยังเผยอีกว่าลุคเปรี้ยวๆนั้นลูกสาวน้องปีใหม่เป็นคนช่วยแต่งตัวและออกแบบช่วงนี้แต่งตัวเปรี้ยวขึ้นเป็นช่วงที่เราอยากทำอะไรสนุกๆมันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันคือด้วยหลายๆอย่างด้วยงานตอนนี้ด้วยที่เปิดโอกาสให้ทำอะไรหลากหลายขึ้นมันก็จะเจอทางลักษณะงานเจอทีมใหญ่ๆเราก็สนุกไปกับมันเรารู้สึกว่ามันก็สดชื่นขึ้นบางทีมันอาจจะทำให้เราค้นพบอะไรใหม่ๆมุมมองใหม่ๆแต่โชคดีที่ได้ทีมที่เก่งเข้าใจความเป็นตัวเราเปิดนิดหน่อยคนก็แซวความจริงก็ไม่ได้เยอะนะยิ้มแค่นั้นคนก็ตื่นเต้นแล้วตกลงจะเอาแค่นั้นใช่ไหมคะฮ่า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 จะโชว์อีกหรอมันก็ได้บ้างฮ่าฮ่าทางนี้ทางนั้นก็แล้วแต่งานแล้วแต่วาระโอกาสมันก็มีเปรี้ยวบ้างสลับกันไปพอเราเปลี่ยนลุคบ้างแน่นอนว่าก็มีความเห็นในทุกแง่มุมบางคนก็ชอบแบบหนึ่งบางคนก็ชอบอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องคิดอะไรมากถามว่าเช็ค feedback ไหมไม่ถึงขนาดเช็คแต่ว่าถ้าเป็นคอมเมนต์ใน ไอ จี ก็ได้อ่านส่วนคุณปีใหม่เขาชอบคนนั้นเขาชอบอะไรแปลกใหม่อยู่แล้วลูกสาวจะเป็นแนวเปรี้ยวๆหน่อยเดี๋ยวนี้ช่วยเลือกหมดเลยแต่เขาค่อนข้างโตก็จะรู้ว่าชุดแบบไหนเหมาะกับงานไหนตอนนี้เหมือนเป็นเพื่อนสาวแล้วไม่ใช่ลูกสาวน่ารักทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ